สวัสดีครับอยู่ผมโดบ Play to Earn นะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับกับเกม NFT นะครับ Dailyminer กันหน่อยนะ วันนี้ผมเคมมาผมเล่นมาทั้งหมด 10 วันแล้ว แต่จริงๆเกมมันบางวันก็เล่นบางวันก็ลืมเล่นเวลามั่วซั่วไปหมดนะครับผมก็ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะก็มา ลองเล่นแล้วก็ลองถอนกันดีกว่า วิธีการเล่นของผมนะ เปิดนี้มาก่อน เปิด My NFT ของเราออกมาก่อนนะ มันจะมีให้เรากด Pay All นะเพื่อน ถ้าเกิดเรา Pay All เนี่ย เราต้องเสีย 0.2 Dcoin อ่ะ เราต้องเสีย 0.2 Dcoin เนี่ย มันก็จะมูลค่าประมาณ 0.02 BNB ซึ่งเราได้วันหนึ่งเนี่ย เราได้แบบหลัก 1 หรือว่า2 Dcoin อยู่แล้วอ่ะ มันเสีย 0.2 แม่งก็เยอะอยู่นะ เพราะนั้นเวลาเล่นนะ ผมจะเล่นอย่างนี้ครับ เราก็เปิดแท็บหน้านี้มาเลย ผมมีตัวละคร 10 ตัวนะ ผมจะเปิดเพิ่มมาอีก 9 ตัวครับ เปิดเพิ่มมาเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9พอเปิดครบ9 แท็บข้างบนแล้วนะ เราก็จะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยนะ เรากดก่อน มันจะได้พร้อมๆกัน เพราะว่ามันต้องใส่ตัวเลขด้วยใช่ไหม เวลาเราจะเล่นอ่ะ เนี่ย เห็นปะใส่ตัวเลขแบบนี้ เพราะฉะนั้นเปิดมาก่อนเลย ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 5 อันนี้วิธีการเล่นของผมนะ 6 7 8 9 อันเนี้ยคือเราทำไว้ก่อนจะถึงเวลาที่มันจะเล่นได้ ก่อนเวลา cooldown มันจะหมดอะเราทำไว้อย่างเงี้ยทุกหน้าเลยนะ แล้วเรามาเล่นสลับสลับไปเนี่ย มันจะได้เวลาไล่เลี่ยกันแป๊บเดียว ถ้าเกิดเรามากดเล่นทีละตัวใน window เดียวเนี่ยในหน้าต่างเดียวเนี่ย มันจะห่างกันนานนะ ตัวแรกตัวท้ายจะห่างกันเป็นหลักนาทีเลยนะ อันเนี้ยผมก็จะกดทีละตัวเลย เปิดแล้วก็เปลี่ยนตัวเห็นปะ956284เนี่ย504588กดไป195120ปึ๊บ531828ปั๊บเห็นปะเปิดไปเลย เนี่ยแล้วตัวแรกกับตัวท้ายเราจะห่างกันไม่นานนะครับ เวลาเรามาเล่นเสร็จแล้วเราก็มากด refresh ดูว่าตัวอื่น มันเล่นหมดเล่นหมดเล่นหมดยัง ถ้าเกิดเล่นหมดแล้วมันก็จะติด cooldown แบบนี้ เห็นไหมทุกตัวก็จะเล่นไปแล้วนะครับ ก็ปิดหน้าต่างที่เหลือไป เหลือหน้าต่างเดียวเล่นไปแล้วนะอันนี้คือวิธีการที่ผมเล่นนะไม่ได้กด Pay All นะเพราะมันต้องเสียเนาะผมได้รอบนึงประมาณ1กว่าเองอ่ะ 1.7 อะไรเงี้ยตอนนี้ผมมีมูลค่าทั้งหมด 0.1 BNB และ 12 BNB แล้วเดี๋ยวลองมาถอนกันดีกว่านะครับเล่นมาทั้งหมด10ครั้งแล้วเท่ากับว่า10วันแล้วกัน คืนทุนของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเกือบเดือนใช่ไหม28วันที่ผมเคยคำนวณไว้ เราจะมา ลองถอนกันดูครับถอนยังไงอ่ะไม่เคยถอนเหมือนกันนะ สามารถถอนแม็กได้เลยไหม ผมถอน 12.9 Withdraw Please enter อ๋อห้ามมีจุดทศนิยม เหรอ อ่ะผมถอน12ได้ 0.12 BNB ไม่แน่ใจว่ารอนานไหมแต่เงินยังไม่เข้าตอนนี้ เดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งจับเวลา กูดาวการถอน24ชั่วโมง ผมลงไป 0.38 BNB ตอนนี้ได้มา 0.12 แล้ว เท่ากับว่าเหลืออีก 2.6 BNB 0.26 BNB ก็น่าจะประมาณนั้นแหละอีก20วันโอเค เข้ามาแล้วเพื่อนๆใช้เวลาไม่นานนะประมาณ1นาที2นาทีไม่เกินครับเข้าแล้วเงินเข้าแล้ว ก็ได้มาประมาณ30กว่าดอลนะเมื่อกี้เอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวอัปเดตรอบหน้าเป็นยังไงเนี่ยนะฮะการถอนครั้งต่อไปก็น่าจะผมน่าจะรอครบทีละ10แหละนะฮะก็ดูตรงนี้ได้ดูที่ My NFT ของเรานะดูเนี้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยครบ20ผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนได้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เราจะไล่นะครับการคืนทุนของเราไปพร้อมกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง DoveZ Play to Earn ไว้ด้วยนะจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ทั้งเกมธรรมดาแล้วก็เกม NFT นะแต่ตอนนี้ผมจะเน้นไปทางเกมธรรมดาที่สร้างรายได้ได้มากกว่าที่ไม่ต้องเติมเยอะอย่างเกมพวก NFT เนี่ยมันต้องลงเงินไปก่อนใช่ไหมแล้วก็รอเงินคืนมานะครับเหมือน ที่เราเคยเข้าใจกันนั่นแหละครับ มันก็มีทั้งอันที่จงใจกับไม่จงใจนั่นแหละนะเพราะนั้นผมจะเน้นไปทางเกมธรรมดาที่แบบลงทุนน้อยหรือไม่ลงทุนอะไรเลยที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับผมก็อย่าลืมติดตามผมไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ